ข้อต่อสวมเร็วฝั่งท่อดูดของปั๊มน้ำ เราก็จะเอาท่อแบบนี้นะครับลนไฟให้อ่อน แล้วก็สวมเข้าไปเพื่อให้มันใส่ง่าย ๆ แล้วก็เอายางรัดรัดไว้เลย เราใช้วิธีนี้ก็มันจะง่ายสุดแล้วครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะไม่ได้ถอดมันเลย ขั้นต่ำก็ประมาณสัก 4-5 ปีหรือมากกว่านั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้เหล็กตัวนี้มันจะขึ้นสนิม ตัวนี้ก็จะติดอยู่กับฝั่งเครื่อง ส่วนอีกตัวก็จะอยู่ฝั่งท่อดูด ส่วนตรงที่เราเผาไฟแล้วก็เอาใส่สวมเข้าไปยางรัดรัดไว้ พอยางรัดมันเปื่อยแล้วก็ปล่อยมันเลยนะครับ มันก็จะติดแน่นแบบนี้ตลอดไปเลย ทำแบบนี้มันก็จะประหยัดแล้วก็สะดวกนะครับ ผมมีทั้ง 3 นิ้วแล้วก็ 2 นิ้ว ถ้าเป็นแบบ 2 นิ้วนะครับ ฝั่งนี้จะติดอยู่ที่ตัวเครื่องหรือว่าตัวปั๊ม นี่นะครับ อันละ 35 บาท ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ 105 บาท ก็จะมีตัวเหล็กนี่35 บาท จะเป็นเกลียวนอกนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็แสนจะง่ายนะครับ ก็แค่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ย ส่วนนี้เราต้องถอดเข้าออกบ่อย ก็แค่ถอดเข้าถอดออกแค่นั้นเอง มันก็จะเหมาะกับคนที่เราต้องย้ายเครื่องบ่อยๆนะครับ แบบนี้มันก็สะดวก อากาศไม่มีเข้าแน่นอน ส่วนท่อน้ำออกผมก็ใช้แบบบ้านๆอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้เข็มขัดรัดตรงปลายๆหน่อย ปลายๆท่อเนี่ย เอาเรารัดไว้เพื่อไม่ให้สายมันหลุดแค่นั้นเอง แต่ว่ามันจะมีน้ำซึม วิธีการแก้น้ำซึมรั่ว หรือว่ารั่วซึมนะครับ เราจะใช้เทปน้ำหยดก็ได้ หรือว่าจะใช้ยางรัด ยางรัดก็จะดีนะครับ เราก็จะรัดบริเวณต่อจากเข็มขัดรัดท่อเข้ามาจากด้านในนะครับ แล้วก็รัดไว้พอประมาณแค่นี้เองนะครับ สำหรับคลิปแบบเต็มๆก็สามารถรับชมได้ที่ช่องชีวิตดินนะครับ ก็ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ